สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆ มาแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงกันจ้า เมนูยอดฮิตในช่วงนี้เลยนะคะ เพราะว่าถึงฤดูไข่มดแดงแล้วเนาะ มาเริ่มทำกันเลยจ้า อันดับแรกเราก็เตรียมส่วนผสมนะคะ เครื่องปรุงต่างๆ เนาะ ผักหวานจ้า ซื้อมาจากตลาด 40 บาท ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ใบแมงลักจ้า เครื่องแกงต่างๆ นะคะ ไข่มดแดงจ้า ซื้อมา 40 บาทเหมือนกัน 40 บาทนะคะเพื่อนๆ ได้ขนาดนี้ก็โอเคค่ะ ปลาทูจ้า แล้วก็มีวุ้นเส้นด้วย แม่ผึ้งจะต้มใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ อันดับแรกเราก็ต้มน้ำจ้ะ กะปริมาณให้พอดีนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไป มีข่า มีตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็หอม กระเทียม พริกแห้งตำนะคะ ใส่เกลือจ้า รสดีนิดหน่อย ผงชูรสนะคะ แม่ผึ้งจะใส่ปลาทูลงไปเลย น้ำกำลังร้อนนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่งค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ผักหวานไปเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ผักหวานเขาก็จะสุกไม่ยากเนาะ ไม่ต้องต้มนานค่ะ เมนูนี้ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ ผักหวานลงไปเลยจ้า ผักหวานอ่อนๆ นะคะ แม่ผึ้งก็เด็ดก้านออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ผักหวานลงไปเลย รอให้เขาสลดสักแป๊บหนึ่ง อ๋อ ลืมบอกใส่มะขามเปียกด้วยนะคะ นิดหน่อยจ้ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ต่อไปแม่ผึ้งจะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ แค่นั้นแหละ เพราะว่าไอ้เครื่องปรุงอันอื่นใส่แล้วเนาะ ตามด้วยไข่มดแดงเลยจ้า โอ้ น่ากินมาก จะมีทั้งแบบแม่เป้งนะคะ กำลังเป็นตัวอ่อนนะคะ แล้วก็ไข่มดแดงลูกใหญ่ๆ เลย ตามด้วยวุ้นเส้นจ้า นิดหน่อยนะคะ เพื่อที่ไม่ให้แบบว่าเขาเป็นน้ำโหลงเหลงจนเกินไปนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอก วุ้นเส้นเหลือจ้ะนะคะ ก็เลยใส่ให้หมดไป ประกอบกันไปนะคะ ปลาทูก็เพิ่มสีสันนะคะ รสชาติให้ดูนัวขึ้นนะคะ ตามด้วยใบแมงลัก เสร็จแล้วแค่นี้เอง แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ใส่ปลาทู ใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะ อร่อยมาก เมนูนี้จะต้องจัดอีกรอบนะคะ เพราะว่ายังไม่อิ่ม เพราะว่าแม่ผึ้งก็ได้ตักแบ่งพี่ชายแล้วก็แบ่งพี่สาวด้วยคนละถ้วยนะคะ วันนี้ทำน้อยแบ่งกันคนละนิดคนละหน่อย เดี๋ยววันหลังแม่ผึ้งจะมาต้มอีกทีจ้า มาค่ะ มากินด้วยกันเด้อ ស្លព្រិចដាក់ទីធូដាក់ពងក្រងបងប្អូន ឆ្ងាញ់ណាស់ មកเด้อ មកហត់ផងគ្នាក្តៅក្តៅ มาค่ะ แกงผักหวานใส่ปลาทูใส่ไข่มดแดง มากินด้วยกัน มาซดด้วยกันร้อนๆ จ้าเพื่อนๆ จ้า มาจ้า มากินข้าวด้วยกันค่ะ อร่อยมากค่ะ เมนูนี้สุดยอดเด้อ แซ่บๆนะคะ มาค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะคะเพื่อนๆ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยจ้า อีกไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้วเนาะ ไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนกันบ้างเนาะจ้า ถ้าไม่มีที่ไปมาที่สี่แยกยักษ์นะคะ บ้านหนองปรือเด้อ บ้านแม่ผึ้ง สนุกมากค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน มาซดแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงด้วยกันจ้า